สวัสดีครับผมมื้อนี้พบกันกับบ่าว กายเช่นเคยครับ มื้อนี้ครับบ่าว กายจะพามากินบักงิ้วครับบักงิ้วจักบ่ครับพี่น้อง นี่คือบักงิ้วครับผม มื้อนี้ผมจะพากินบักงิ้วใส่มดแดงครับผม อันแรกผมต้องปาดเปลือกก่อนครับพี่น้อง ปาดเปลือกครับ ปาดเปลือกครับพี่น้องเอ้ย ปาดบ่ได้ครับ กินบ่ได้ต้องปาดครับ ปาดครับ ปาดเปลือกครับ จังหวะนี้ โอ้ย เสียงบักกะโดงงัวไหม งัวก็อยู่ไกลๆ บักกายพามันกินหยังเนาะ ในป่าในดง เฮ้ย นะครับ ตอนนี้ขนาดแล้วครับผม ต่อไปผมก็สิย่ำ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  ครับ ย่ำย่ำครับผม ย่ำมือครับพี่น้อง มีดก็บ่เข้าเอ้ยพี่น้องเอ้ย นะ เสียงมีดนั่นกอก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 อยู่ ย่ำให้เบิดหน่วยเลยครับผม ย่ำเบิดหน่วยเลย ย่ำเลยครับผม ย่ำไปเลย ครับ พอย่ำแล้วครับผม จะเป็นช่วงนี้ครับเนาะ หน้าตามัน ตอนนี้ย่ำแล้ว เฮาเอาเกลือแจ่วใส่ครับผม เดี๋ยวผมเตรียมมาแล้ว นี่ครับผม แกะกันครับ นะครับผม มันครับ ห้วยห้วย ห้วยนี่ครับผม บ่ต้องย้านแสบมือครับ ล้างเอาก็ได้ ห้วยครับ ห้วยเลย นี่ ห้วยครับ ห้วย มันจะห้วยกับใส่ถุงก็ได้ครับผม นี่ อื้อหือ ใส่พี่น้องสั้น เป็นทาง เป็นทาง ครับผม ตอนนี้ ได้แล้วครับผม ครับผม หน้าตามัน จังไดครับผมพี่น้อง แซ่บบ่ ผมท่านแซ่บท่านกินไหมครับ ตอนนี้ผมก็สิไปเอาใส่ฮังมดแดงครับผม นี่ก่อน ครับ ตอนนี้ผมก็สิไปใส่ฮังมดแดงครับ หรือฮังมดแดงผมอยู่นี่นะ เห็นบ่ ครับผม ตอนนี้ผมก็สิใส่ด้วยครับผม ตอนนี้ผมก็ใส่ครับพี่น้อง ซุปครับ ซุป ซุป ไม่ได้ครับพี่น้อง พี่น้องครับ น้อง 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 พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ได้แล้ว นี่ มดแดง มดแดงกัด ครับ ครับ ก่อนกินครับ ขอกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ครับผม ไม่กัดครับผม เอาไปครับ กินครับผม ซิมเบิ่ง ไม่ได้ครับ ครับ เอาไหมครับ เอาไหม หวานไหม เอ้ย ปุ้ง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 ปิ้ง พี่น้อง หมกไก่ ตำแจ่วก็ครับพี่น้อง มันไม่ใช่ มันต่างอะไร มันจะส้มบักมดแดงไหม เออ จำไหม เหงื่อ มันกาดอยู่ มีหอยน้องครับพี่น้อง หัว นี่ห้วยครับ ห้วย ห้วย ผมงมหอยอยู่นี่ครับพี่น้อง งมหอยอยู่นี่เนี่ย ไอ้หอยอะ ครับ มันก็อยู่ข้างเฮือนผมครับพี่น้อง อยู่ข้างเฮือนผมครับ หอยแล้ว หอยแล้วครับพี่น้อง หอยหลายหลาย คลิปที่ผมใส่กุ้งครับพี่น้อง คลิปที่ผมใส่กุ้งอะ ผมใส่ห้วยนะครับผม พี่น้องผม เออ มื้อนั้น มื้อไปยามบ่ได้ไปถ่ายเบิ่งพี่น้อง ไปสวน มันสวนโรงเรียนก่อน พี่น้อง มันสวนโรงเรียน บ่ได้พี่น้องเอ้ย เอ้ย วะ วะ ปาดปากเหรอ มันสวยเรียกเรียกบ่ได้ไปยาม เรียกบ่ได้ไปถ่ายเบิ่งครับ ผมไปยามตรงตี 5 ก็มาฮอดกับ 7 โมงครับ แต่งตัวมาเรียนสวยครับบัดนี้ ก็บ่ทันโรงเรียนนะครับผม สิเบิดล่ะพี่น้อง ไหนมัน เออ ว้า เป็นอย่างไรครับผม <coughs> ท่านผู้ชมเคยกินแบบผมบ่ครับ กินแบบว่า เอา ก็ยังกัน บักงิ้วครับผม ยัดใส่ฮังมดแดงครับผม กินคาฮังเลยครับผม โอ้ บ่ได้คาฮังไหม ออกมาจากฮังอยู่ครับผม พี่น้อง แล้วก็กิน แซ่บครับ จังซี่ ครับผม เฮ้ย ถ้าใครเคยกินครับ เคยเฮ็ดแบบนี้ คอมเมนต์มาครับพี่น้อง แล้วคลิปนี้ขอฝากไปเพียงเท่านี้ครับผม ถ้ามักก็กดไลค์ครับ กดแชร์ครับผม กด subsribe ครับผม ติดตามครับผม ติดตามเลยครับผม ติดตามครับพี่น้อง ติดตามเลย ไปละ บ๊ายบาย